สวัสดีครับวันนี้ Top Solar Cell นะครับก็จะมา อัปเกรดระบบนะครับ โซล่าร์เซลล์ นะฮะระบบ หกพัน วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์นะฮะ แบตเตอรี่ อ่า สี่ร้อย แอมป์ นะครับ สี่ร้อย แอมป์ฮาวนะครับ อ่าพอดีนะครับ อัปเกรดระบบใหม่แต่ยังไม่ได้นะครับมีเวลารีวิวนะครับวันนี้ก็ ว่างจากการติดโซลาร์เซลล์นะครับก็จะมาอัปเกรดระบบให้ ลูกค้าดูนะครับ นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ บนหลังคานะครับก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขนาดสองร้อยวัตต์จำนวนยี่สิบแผงนะครับผลิตไฟ นะครับ ผลิตไฟ ในทางทฤษฎีนะครับได้ สองพันแปดร้อย วัตต์นะครับต่อชั่วโมง นะครับ นะฮะ ถ้า พื้นที่มีมากกว่านี้ก็อาจจะ เพิ่มแผง อีกประมาณสิบแผงนะครับ นะฮะในอนาคตข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับ <coughs> วันนี้วันที่หกเดือนหกนะครับสองพันยี่สิบนะครับ เวลาเที่ยงครึ่งนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับให้ดูว่านะครับ ระบบที่อัปเกรดขึ้นมาใหม่นะครับมีอะไรบ้าง นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อน นะฮะ อ๋อลืมดู ภาพแดดนะครับ อันนี้นะฮะ มีแดดดีนะครับพอสมควรนะครับแต่ก็มีเมฆนะครับ ก็จะมีบางช่วงเวลาที่เมฆผ่านแดดนะครับก็จะอ่า อ่าทำการผลิตไฟของโซลาร์เซลล์ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ <coughs> เดี๋ยวเรา เข้ามาในบ้านเลยนะครับ เข้ามาในบ้านนะครับผมก็จะเปิดทีวีนะฮะห้าสิบเอ็ดนิ้วหนึ่งตัวนะครับพัดลมฮิตาลิ นะครับพัดลมฮิตาลิอ่า ขนาดสิบแปดนิ้วนะฮะ หนึ่งตัวนะครับ เปิดแอร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับเปิดอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดองศานะครับเปิดตั้งแต่เวลาแปดโมงครึ่งนะครับเปิดตั้งแต่เวลาแปดโมงครึ่งนะครับ แล้วก็มี หลอดไฟห้องรับแขกนะครับสามหลอด นะครับเปิดทั้งหมดเลย นะครับ <coughs> เรามาดู นะฮะ แล้วมีหลอดไฟนะครับ ห้องครัวนะครับแล้วก็มี ตู้เย็นนะฮะ สิบคิวสองประตูหนึ่งตัวนะครับ นะฮะ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ซักผ้านะครับ นะฮะ ขนาดสิบกิโลวัตต์หนึ่งเครื่องนะครับซักผ้าการซักผ้านี้ก็จะมีนะฮะปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำควบคู่กับ เครื่องซักผ้าไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบ นะฮะ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับแบตเตอรี่สิบสองอ่าสิบสองโวลต์นะครับจำนวนแปดลูกนะครับอ่าชุดข้างบนอนุกรมกันเป็นสี่สิบแปดโวลต์นะครับชุดข้างล่างก็อนุกรมกัน อ่าเป็นสี่สิบแปดโวลต์นะครับเสร็จแล้วนะครับอ่าเพราะอินเวอร์เตอร์ตัวนี้รับอ่า อ่าไฟ ดี ซี ครับสี่สิบแปดโวลต์นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมเปิดประตู <coughs> นะฮะ อันนี้ผมวาง วาง อ่า วางตู้ทำตู้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเดินท่อเดินสายนะฮะ ท่อร้อยสายไฟรางไวเวนะครับ นะฮะ อ่า เรียบร้อยนะครับฝั่งนู้นเป็นตู้ เอ ที เอส นะครับจากเดิมที่เป็นตู้พลาสติกนะครับเปลี่ยนเป็นตู้เหล็กแล้วนะครับอันนี้เป็นอ่า อ่ามิเตอร์นะครับ อ่าชุดนี้จะเป็นเบรกเกอร์ อ่า ชุด ดี ซี นะครับ ตัวข้างบนนี้นะครับก็จะเป็นอ่าตู้ควบคุม charger นะครับนะ เดี๋ยวเราดู charger นะครับ ตอนนี้นะครับเมฆเมฆเมฆบังนะครับเขาก็จะผลิตไฟได้ต่ำลงนะครับตอนนี้ได้สิบสามสิบ สองสิบสาม แอมป์ นะครับหกร้อยกว่าวัตต์นะครับ นะฮะ นะ ให้ดูระบบคร่าวๆนะครับ ทำไมนะครับ ที่บ้านผมถึงนะครับต่อเป็น นะฮะ ต่อเป็น ชุด control แยกอย่างนี้นะครับเพราะจุดนี้นะครับจะเป็นอ่า จุดอ่าเอาไว้ test อุปกรณ์ของลูกค้าที่ทางผมจะไปติดตั้งให้นะครับจะมาทดสอบก่อนชุดตรงนี้ผมจะไม่ใส่ท่ออ่อนนะครับ อ่าถ้าเรามีการ test นะครับถ้าเรามีการ test อินเวอร์เตอร์นะครับผมก็จะมาเปลี่ยนนะครับใส่อินเวอร์เตอร์เข้าไปตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เดินอ่าก็จะมี ไฟทางด้านนะฮะแผงโซลาร์เซลล์นะฮะเข้ามาสอง string นะครับเป็นเบรกเกอร์กันฟ้านะครับ นะฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์อ่าของแบตเตอรี่นะครับ อ่า ถ้าเรามีการ test ทดสอบเราก็จะมาถอด นะฮะแล้วก็ยึดสามารถยึดด้านหลังนี้เลยเป็นอินเวอร์เตอร์ตัวใหม่แล้วก็ยึดเข้าไปเลยแล้วก็ได้ test test ระบบให้ลูกค้าดูนะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูไฟนะฮะ มาดูไฟ เอ ซี นะครับอันเนี้ยฝั่งตู้ นะฮะ เอ ที เอส ตัวนี้นะครับเขาจะโชว์ไฟ เอ ซี นะครับไฟ เอ ซี กินอยู่ที่ หกจุดสี่ ห้า แอมป์นะครับโดยประมาณ นะฮะอ่าอินเวอร์เตอร์เขาผลิตไฟได้ อ่าสองร้อย ยี่สิบเอ็ดโวลต์นะครับ ตอนนี้เขากินไฟอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ นะครับ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูมิเตอร์ นะครับ เนี่ยมิเตอร์หมุนติ้วเลยนะครับมิเตอร์หมุนติ้วเลยนะครับ นะทั้งเปิดแอร์ทั้งซักผ้านะครับเปิดทีวีพัดลมนะครับเปิดหลอดไฟให้แสงสว่างนะครับ อ่า อันนี้เป็น อินเวอร์เตอร์สิบอ่า สิบห้าแอมป์นะครับ นะฮะ นี่และการผลิตไฟของเรานะครับเราผลิตไฟอยู่ที่นะฮะสามสิบถึงสี่สิบแอมป์นะครับถ้าแดดดีเขาจะผลิตไฟที่สี่สิบห้าแอมป์นะครับ นะครับสี่สิบห้าแอมป์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนนี้เราเปิดอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าในบ้านนะครับโดยประมาณเขาจะกินอยู่ที่สามสิบห้าแอมป์นะครับอ่าเข็มกระตุกนี้เป็นอ่าผลมาจากนะฮะเครื่องซักผ้านะครับเขาจะปั่นๆหยุดๆปั่นๆนะครับ นะฮะ นะครับ อันนี้ก็เป็นการติดตั้งระบบคร่าวๆของ Top Solar Cell นะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก แปด หก นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก แปด หก นะครับ ไอ ดี ไลน์ ที โอ พี สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะครับนะฮะเราจะ ทำการดีไซน์และออกแบบนะครับ ติดตั้งให้ เหมาะกับบ้านนะครับเหมาะกับสถานที่ให้สวยงามนะครับ นะฮะ วันนี้ Top Solar Cell นะครับ มาอัปเกรดระบบแล้วก็มานะฮะให้ดูว่าการติดตั้งนะฮะระบบ อ ของเราเป็นยังไงนะครับใครสนใจนะครับอย่าลืมนะครับ นะฮะ อ๋อฝากติดตามเพจนะครับ เพจ ฮะ Top โซล่าเซลล์อยุธยานะครับแล้วก็ YouTube Top โซล่าเซลล์อยุธยาด้วยนะครับ นะฮะ นะฮะวันนี้ก็นะฮะขอจบเพียงรีวิวเพียงเท่านี้ นะครับ สวัสดีครับ